สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Siam FreeStyle
ค่ะ รายการนี้มีดีกว่าพาเที่ยวค่ะ
พบกับนิวนะคะ
เอื้อยค่ะ
โอ้โห วันนี้นะคะต้องบอกว่าสายลมแสงแดดและน้ำทะเลนะคะ
ค่ะเป็นไงนิว
คุณผู้ชมอาจจะไม่คุ้นตากันนะคะ
ค่ะและที่สำคัญข้างหลังเราเรือ
ใช่แน่นอน
เรากำลังจะไปไหนกัน
แน่นอนคือเรานะคะกำลังจะข้ามจากแผ่นดินใหญ่ไปยังเกาะต่างๆ
อืม
วันนี้นะคะเราอยู่มาที่ท่าเรือนางพญาแหลมศอกกันนะคะ
ค่ะ
ที่จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
วันนี้นะคะดูจากบรรยากาศแล้วแน่นอนคุณผู้ชมจะได้นั่งเรือไปพร้อมกัน
ค่ะ ใช่
เพราะว่าวันนี้เราจะไปที่เกาะอะไรคะเอื้อย
เกาะหมากค่ะ
ซึ่งเกาะหมากนะคะ เป็นเกาะที่มีความสวยงามนะคะ
ใช่
แล้วก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากๆเลยวิถีชีวิตชาวบ้าน
ค่ะ ใช่แล้ว
วิถีชีวิตชาวประมง
ค่ะ
เราจะไปพบกันที่เกาะหมาก พร้อมยังคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดพร้อมไปแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เดินสวนกัน
แหลมศอก เอื้อยน้ำตรงนี้เปล่าคะที่เราจะเล่นกันไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมต้องน้ำข้างล่างค่ะน้ำข้างล่างไม่ใช่น้ำตรงนี้นะคะ
นี่แหละนิวตรงนี้แหละ เราไม่ต้องไปกัน ไปเลยค่ะ
นี่นะคะเรือ
ไปเลย แต่เราจะข้าม
แต่ทีนี้ว่าเนี่ยการข้ามเนี่ยอันอาจจะต้อง
ได้ก่อนนะคะ
นิดนึงค่ะปลอดภัยนิดนึงนะคะ พี่ปี
เอาเลยค่ะ เราต้องอาศัยพี่เขาช่วยค่ะ
พี่ปีขอร้อง
โย
กลัวเฮ้ยมันห่างไปป่ะเอ้ย
ค่ะ
ค่ะโหนะคะ บรรยากาศในเรือนี่ก็กว้างขวางมากนะคะซึ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
เราจะนั่งตรงไหนดีคะ นั่งตรงนู้น
เราต้องเข้าไปหาที่นั่งก่อนค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าการเดินทางนะคะไปเที่ยวไม่ว่าจะไปบนบกนะคะ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัย
ไปในน้ำอย่างนี้ว่าเราเดินทางน้ำใช่ไหมคะเราต้องมีการใส่เสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ขึ้นรถก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยให้ปลอดภัยนะคะ ลงเรือก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ ซึ่งก็ต้องมีการปรับให้เหมาะกับตัวอย่างนี้นะคะปึ๊บ
โอ้ย ยืนไม่ตรง
เพื่อความพร้อม อ่า พร้อมแล้วนะคะ อย่างนี้คือปลอดภัยแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ
ต้องใส่ให้พอดีกับตัวนะคะ นี่ เพื่อการเดินทางของเราจะปลอดภัย เดี๋ยวเราจะไปเกาะหมากกันค่ะ นี่ พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่นิวกับเอื้อยนะคะแต่งตัวกันอย่างทะมัดทะแมงเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะนั่งเรือเดินทางไปยังเกาะหมากอีกประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วชั่วโมงกว่าๆถูกต้องค่ะ
แล้วยังไงต่อนิว ค่ะ ค่ะ อีกสองชั่วโมงเราก็จะถึงเกาะหมากแล้ว
ซึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะเดินทางเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันโคลงมากนะคะ
ใช่ต้องมีหลักค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวยังไงรอให้เรือแล่นก่อนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องขออนุญาตจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby?
Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on.
ค่ะน้องนิว
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรานิวกับเอื้อยก็พาคุณผู้ชมมาอยู่บริเวณของด่านฟ้า
ค่ะ
เรือโดยสารที่เรากำลังที่ไปเกาะหมาก
ใช่ แล้วตอนนี้นี่เราถึงประมาณครึ่งทางได้หรือยังนิว
น่าจะได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เรานั่งมาประมาณชั่วโมงเศษได้แล้วค่ะ
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยอากาศเนี่ยเป็นใจมากเลย
ค่ะ
หลังจากที่ก่อนที่เราจะมาเนี่ยเนาะสอง
ใช่ มรสุม
สองสามวันที่ผ่านมรสุมเข้ามา แต่ว่าวันนี้เนี่ยท้องฟ้าสดใสแสงแดดโอ้สุดยอดมากเลยคุณผู้ชม
อืม ค่ะ น้ำทะเลใสมาก
อืมนะคะต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะมาพูดกันจ้อแบบนี้เนี่ยโอ้โหนะคะ
ค่ะ
ต้องปรับร่างกายกันพอสมควรค่ะ หลังจากที่นอนแล้วนอนอีกนอนแล้วนอนอีกนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นไม่ค่อยเมาเรือสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อีกไม่ถึงน่าจะไม่ถึงชั่วโมงแล้วล่ะแล้วก็คงเดินทางไปถึง
อืมจะได้ถึงเกาะหมากเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็ทิวทัศน์บนนี้ต้องขอบอกว่าสดชื่นมากเลยเนาะ
ค่ะ
ด่านฟ้า
สวยมาก
อืมด่านฟ้าเนี่ยคือได้รับลมแบบว่าเยอะมากเลย แล้วก็
ค่ะ
ช่วงแรก ๆ ที่เรานั่งเรือมันเนี่ยต้องสังเกตเห็นว่าจะมีพวกนกนางนวลเนี่ยบินตามเรือมาด้วย
ค่ะใช่ มีปลาด้วยนะปลากระโดดขึ้นมา
ถูกต้องอืม
ค่ะ
ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะ แต่นี่แค่เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะคุณผู้ชม แต่พอเราไปถึงบนเกาะแล้วเนี่ย
อืม
ธรรมชาติแล้วความสวยงามที่เป็นของจริงเนี่ยรออยู่ยังไงไปติดตามชมบนเกาะกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby. Whistle, baby, whistle, baby.
ค่ะนิว
และเราก็มาถึงเกาะหมากกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่เดินทางมาร่วม สองชั่วโมง
สองชั่วโมง
<laughs> ก็เดินทางปลอดภัยดี
ค่ะ
เพราะว่าเราใส่เสื้อชูชีพแล้วก็เรือเนี่ยโอ้ขับดีมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วเป็นไงคะถึงเกาะหมากแล้วเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่านะคะโอ้โหน้ำนี่ เอื้อยบอกว่าประทับใจมากเรื่องน้ำใช่ไหม
ใส ใช่น้ำใสมาก
มองไปน้ำเป็นสีแบบเขียวอมฟ้าคุณผู้ชมคะเหมือนน้ำในสระเลยทีเดียว
อืมค่ะ ใช่
นะคะ ตอนนี้ก็พวกกำลังพลของพวกเราก็กำลังขนย้ายเข้าของกันอยู่นะคะ
กำลังขนย้ายเข้าของ ค่ะ
คือว่าจุดหมายแรกที่เราจะไปก็คือ
ค่ะใช่
นะคะมีความสวยงามมากเพราะว่าเป็นรีสอร์ทที่เขาเรียกว่าโอ้โหดีนะคะแล้วก็สวยงามอีกทั้งมีชายหาดส่วนตัวด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะดิวจะพาดิวกับเอื้อนเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมไปดูกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เรานะคะเดินทางโดยเรือมาประมาณเกือบสองชั่วโมงเนาะแล้วก็มาถึงที่ท่าเรือ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับอีกสถานที่หนึ่งบนเกาะหมากค่ะโอ้โหวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆนะคะ
ใช่ อืม สวยมาก ค่ะ
และด้านข้างนี่กับเอื้อยค่ะ ก็คือท่านกำนันโจ้นะคะวัน
ครับ
ค่ะ
นี้ท่านกำนันโจ้นะคะ
สวัสดีครับ
เป็นสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
กำนัน
ะ
เป็นคนพื้นที่ที่นี่แล้วก็จะมาแนะนำที่ต่างๆ ที่อยู่บนเกาะหมากที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวค่ะท่านกำนันคะถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่เกาะหมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็น
ฮะ
อืม
ท่านกำนันเนี่ยแนะนำที่ไหนเป็นที่แรกเลยคะ
ค่ะ
ก็ คือเกาะหมากเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลายไม่ซ้ำกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
ฮะและก็ก็แล้วแต่เลือกชมได้ฮะ
ค่ะ
อืม
ที่นี่บริการนักท่องเที่ยวคือที่รีสอร์ทแต่ละที่เหมือนพี่น้องกัน
อ
อ๋อ
ก็ไม่ก็ไม่ไม่ว่ากันเวลาเขาจะจะเข้าจะเช็คอินเช็คเอาท์อะไรที่ไหนเนี่ยฮะก็
ืม
อืม
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
ค่ะคืออย่าง
อยู่แบบกันเอง
ใช่แล้วแล้วก็อย่างที่ทราบว่าตรงนี้นะคะไม่ว่าจุดไหนบน
ฮะ
อืม
เกาะเนี่ยธรรมชาติแล้วก็ความสวยงามเนี่ยเหมือนเหมือนกันทั้งหมดแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะอยากที่จะเช็คอินที่รีสอร์ทไหนตรงไหนมากกว่าเพราะว่า
ครับ ฮะ บางครั้งก็
อืม
ค่ะ
อยู่กับเราสองคืนก็ย้ายไป
ไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อแต่ภายใน
ที่นู้น
อ๋อ
ก็มีฮะภายในเกาะ
เกาะหมากนี่แหละ
โอ้โฮ
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างตรงที่เรายืนอยู่ด้านหลังนี้นะคะท่านกำนันชื่อว่ารีสอร์ทอะไรคะตรงนี้
ฮะ อ่าตัวนี้รีสอร์ทนี้ชื่อมากะธานีรีสอร์ท
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
ฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งได้มาพักนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกดินช่วง
ครับ
อืม
เช้าๆเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยหันหน้าออกสู่ทะเลนะโอ้โฮบรรยากาศดีมากๆเลย
ใช่ ฮะ ครับทางนี้ยนทางทิศใต้พระอาทิตย์
ค่ะ
อืม
ตกดินก็จะอยู่ช่องช่อง
ตรงนี้พอดี
อ๋อช่อง
ครับ
โอ
ระหว่างภู
้
ฮะ
เขาเกาะพอดี
คือถ้าเกิดมาพักช่วงเย็นๆน่ะออกมารับลมทะเลเย็นๆแล้วก็สามารถที่จะมาดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ได้อีกด้วย
อืม
ได้ครับได้ครับฮะ
ใช่ไหมคะโอ้คุณผู้ชมคะน่าสนใจทีเดียวค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทไหนก็แล้วแต่จะมีชายหาดส่วนตัว
ใช่ครับฮะ
สามารถที่จะเดินลงไปเล่นน้ำได้เลยนะคะคุณผู้ชมแหมมาที่นี่นะคะอีก
ครับ หาดนี้ยาวนะฮะเป็นกิโลเลยเหมือนกันนะ
ยาว โอ้ไปถึงตรงนู้น
อ๋อ
ครับ
เลย
ยาว
ต่อถึงอ่าวขาวรีสอร์ทเลยถึงสุดนู่น
อ๋อ ค่ะ
อ๋อไกลๆตรง
นิว
ฮะ
นู้นเลยใช่ไหมคะ
ละแวกนี้จะมีรีสอร์ทมาก
คือตรงชายหาดเนี่ยเราสามารถเดินเลาะไปได้เรื่อยๆหรือเปล่าคะ
ได้เรื่อยครับได้ฮะ
อืม
ครับ
อ๋อ
เป็นไงคะน้องนิว
สิบกว่ารีสอร์ทฮะอยู่ถึงบริเวณนี้ครับ
สิบกว่ารีสอร์ทเลยเหรอคะ โอ้ยคุณผู้ชมคะท่านกำนันโจ้บอกแบบนี้แล้วนะคะดิวกับเอื้อยจะอดใจไหวได้ยังไงคะเดี๋ยวยังไงต้องขอขอบคุณท่านกำนันโจ้ก่อนค่ะที่มาช่วยแนะนำว่าสถานที่ที่สำคัญแล้วก็น่าท่องเที่ยวภายในเกาะหมากมีอะไรบ้างขอบคุณมากเลยนะคะท่าน
อืม ขอบคุณค่
ครับครับ
กำนัน
ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชม
ฮะ ครับ
พร้อมที่จะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวเดินเลาะชายหาดไปพร้อมกับนิวกับเอื้อยแล้วใช่ไหม็คะคะ
ก ฮะก็ก็ก็มาฮะก็อยากเชิญชวนให้ท่านผู้ชมให้มามาแวะเวียนมาเที่ยวเกาะหมากกันสักครั้งหนึ่งนะฮะในชีวิตก็ก็ลองมาเที่ยวกันสักครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
นะมีมีรีสอร์ท ประมาณว่าสามสิบกว่าสามสิบกว่าแห่งนะฮะ แล้วก็
อืม
ทั่วทั่วบริเวณเนี้ยนะฮะแล้วก็แบบเชิงอนุรักษ์
อ๋อค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็ก็ไม่ไม่ถึงขนาดว่าให้มันมีอะไรที่มันหวือหวานัก
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นเจ็ตสกี
อืม
เรือกล้วยอะไรพวกนี้เราไม่เอา
ไม่มี
อืมไม่มี
นะฮะ เรือเฟอร์รี่เราก็ไม่เอา
อืมค่ะ
อืม
นะฮะเพราะว่าเราเพราะว่าเกาะหมากเล็ก พื้นที่เราเล็กมีพื้นที่ก็ประมาณหมื่นไร่ เก้าพันถึงหมื่นไร่
ค่ะ
นะฮะถ้าถ้าเรามีเฟอร์รี่เข้ามามีรถยนต์เข้ามาเนี่ยถนนมันก็ไม่พอ
อืม คือพยายามทำรีสอร์ทให้กลมกลืนกับความเป็นธรรมชาติมากที่สุด
อืม
ถูกต้อง
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติที่มีอยู่ความสวยงามทางธรรมชาติแบบนี้ไว้นานๆ
อืม
ครับอ่า
อืมค่ะคุณผู้ชมมาที่นี่นะคะประทับใจแน่นอนหนึ่งนะคะคือได้สัมผัสกับธรรมชาติทะเลสวยๆท้องฟ้าใสๆแล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะมาเที่ยวเกาะหมากได้พบแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
โอ้ธรรมชาติดีมากเลยเนาะลมอะไรอย่างเงี้ยดีมากเลยบรรยากาศดีมาก
อืม อืมค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวอีก
สวรรค์
อีกสักพักหนึ่งพระอาทิตย์ก็จะตกตรงนี้ใช่ปะที่เขาบอกตรงนี้หรือตรงนี้นะ
ถูกต้องนะคะ ตรงตรงด้านนี้
อ๋อค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมคะบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะนิวจะเก็บภาพชายหาดบรรยากาศธรรมชาติพระอาทิตย์ตกในยามเย็นไปฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะหมดเวลาของช่วงแรกแล้วนิวกับเอื้อยนะคะช่วงต่อไปจะพาไปกินอาหารอร่อยๆที่ไหนเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะใช่แล้ว
แต่แน่นอนค่ะยังอยู่บนเกาะหมากอย่างแน่นอนแถมเป็นอาหารที่อร่อยแล้วก็อาหารทะเลสดๆอีกด้วยถูกต้องค่ะจะเป็นยังไงติดตามได้ใน
อืม อืม ซีฟู้ด ค่ะ
Siam FreeStyle ช่วงหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะพบกับช่วงที่สองของรายการ Siam FreeStyle ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะหลังจากที่เราไปดูว่าเกาะหมากเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันมาแล้วช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เรานิวกับเอื้อยก็จะพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารอร่อยๆกันซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านเกาะหมากซีฟู้ดนั่นเองค่ะแล้วก็ด้านข้างนิวนะคะก็คือพี่เรืองค่ะเป็นเจ้าของ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ร้านเกาะหมากซีฟู้ด
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่เรืองสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
นะเอื้อยลองดูซิเมนูตรงนี้
ค่ะ เดี๋ยวเอ้ยจะให้พี่เรืองเนี่ยแนะนำเมนูอาหารแล้วกันเนาะ
อืม
ค่ะเอาจานแรกเลยดีกว่าพี่
ค่ะจานแรกจะเป็นหมึกแดดเดียวค่ะ
อ๋อ
ก็คือที่เป็นเมนูแนะนำก็คือหมึกแดดเดียวเราจะทำเอง
ค่ะ
ก็คือแดดเดียวจริงๆ
ค่ะ
ก็คือเอาทำหมึกแล้วก็เอาไปตากแดดถ้าวันไหนแดดไม่มีก็จะเป็นหมึกครึ่งแดด
อืม
เมนูพิเศษในมือครึ่งแรก
<laughs> เมนูพิเศษก็คือสำหรับ low carbon
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ส่วนนี้
เมนูที่สองจะเป็นชื่อ ที่ตามเมนูก็คือจะเป็นเกาะหมากฮอตพอต
อ๋อค่ะ
เกาะหมากฮอตพอตไฮไลท์ของมันก็คือมันจะมีไข่ตุ๋นอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
อ่าฮะก็คือ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นต้มยำน้ำข้นแล้วของเราก็จะใช้แบบกุ้งไซส์ใหญ่ก็คือเป็นจะเป็นกุ้งทะเลที่ที่ได้มาจากเรือประมงในเกาะ
อืมค่ะ
เขาเรียกกุ้งหางม่วงก็คือจะเป็นกุ้งทะเลจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
รสชาติก็คือจะไม่เกรงใจฝรั่งอะค่ะรสชาติไทยๆเข้มข้น
ค่ะ
อ่าฮะ
โอ้ดีนะคะที่
แล้ว
อ่า
เป็นคนไทยนะคะ
ใช่นิวแล้วจะสังเกตเห็นว่าใช้ถ่านอ่า
<laughs> ใช่
อืม
อ่าฮะอ่าฮะที่นี่ก็คือจะใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิง
ค่ะ
อ่าฮะมันจะประโยชน์ของถ่านคือมันจะให้ความร้อนที่สม่ำเสมอ แล้วก็มันจะ
อืม
เข้มข้นความ มันจะเขาเรียกถ้าภาษาอีสานเขาเรียกนัว
อ
โอ้โหเป็นต้
อ่า
ืม
มยำน้ำข้นที่นัวนะคะคุณผู้ชมสุดยอดมาก
<laughs> ใช่ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วคือต้องบอกนิดนึงอะค่ะว่าเมนูที่นี่เนี่ย
อืม
ส่งเสริมในเรื่องของการงดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่
ก็เลยมีการใช้เอ่อ
ใช้ถ่าน
ถ่านใช่ใช่
ถ่านแทนเขาเรียกว่า
อืม
ใช่ใช่อัน
เป็นเหมือนแอลกอฮอล์
ใช
นี้เขาเรียกว่า
่
เหลวเนาะ
ถ่านกะลานะคะ
อืม
อ๋อถ่านกะลา
อ่าฮะก็คือที่เกาะ จะทำเอง
อืม
อืม
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อ่าที่เกาะจะทำเอง
ส่วนจาน นี้ค่ะ
จานที่สามก็คือจะเป็นเรียกกุ้งผัดพริกขี้หนู
อ
อืม
อ่าฮะทานได้ทั้งฝรั่งและคนไทย
ืม
ค่ะ
ค่ะ
อ่าคือก็คือเราก็เน้นอาศัยว่าเราโชคดีที่ว่าเราได้ความสด อ่าฮะความสดมันก็จะมีเอ่อความเข้มของ
ค่ะ
กุ้งว่ากุ้งมันจะดึงๆหน่อยแล้วก็มันจะมีเหมือนเราไปผัดกับพริกเผาแล้วก็จะมีเครื่องเคียงเป็นพริกเป็นพริกไทยเป็นกระเทียมเป็นโหระพาคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฝรั่งก็จะชอบแล้วก็ส่วนเครื่องเคียงพวกเนี้ยเราก็จะได้มาจากของที่เกาะพริกไทยที่ร้านก็จะปลูกเองโ
อ๋
อ๋อ
หระพาก็ปลูกเองอ่าก็คือจะได้จากที่ร้านโดยที่ไม่ต้องนำเข้ามา
อ อืมเป็นไงนิว
อ่าฮะ
จะบอกว่านะคะมาที่นี่เนี่ยอาหารทะเลสดๆเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมาแล้วรู้สึกดีใจอย่างหนึ่งเพราะว่าได้ทานเมนูที่ช่วยลดโลกร้อนเนาะล่ดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะที่นี่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อว่ากุ้งเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขนาดไหนนี่ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ใช นิวโชว์เลย
ดึงดึง
ดึงๆแล้วเนื้อดึงมานี่
อื
เด้งมาก
ม
แบ่งกันไปสามบ้านเจ็ดบ้านก็ไม่หมดนะคะตัวขนาดนี้น่าทานมากๆเลยค่ะอันนี้คือเมนูอะไรนะคะพี่พี่เรือง
อ่ากุ้งผัดพริกขี้หนูค่ะ
กุ้งผัดพริกขี้หนูนะคะโอ้น่าทานมากค่ะคือค่ะ
อ่าฮะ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 
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสำหรับเอ่อคุณผู้ชมที่อยากจะมาทานอาหารที่เกาะหมากซีฟู้ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่
ค่ะ
พี่เรืองเองมีเบอร์ติดต่อทางร้านยังไงบ้างคะ
อ๋อมีค่ะ มีทางร้านมีเบอร์ติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปดสามสาม สี่สี่เจ็ดสี่ ร้านเปิด สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่ง ทางร้านเรามีรถบริการรับส่ง ถ้าเหมือนท่านที่มาเกาะหมากอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็โทรมาทางร้านก็จะจัดรถรับส่งฟรีค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อืมนะคะคุณผู้ชมคะสุดยอดจริงๆค่ะกับคือบางทีเนี่ยนิวเองอ่ะไม่ค่อยได้มามีโอกาสมาเที่ยวตามเกาะเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าการมาเกาะหมากในครั้งนี้ประทับใจมากๆทั้งทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะแล้วก็ธรรมชาติที่ยังคงความที่แบบธรรมชาติเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวแล้วก็วิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่รวมทั้งอาหารอร่อยๆที่นี่อย่างเช่นแถมเป็นไงคะ
ใช่ ประทับใจมาก แถม ลดโลกร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือทุกเมนูแล้วก็ทุกวิถีชีวิตที่อยู่บนนี้นะคะ ลดโลกร้อนด้วยงดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เองนะคะ นิวเองก็ต้องขอขอบคุณพี่เรืองมากเลยค่ะ ที่มาแนะนำเมนูที่น่ารับประทานแบบนี้ให้นิว เอื้อยแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านขอบคุณมากค่ะพี่เรือง
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็หมดเวลาของรายการ Siam Freestyle แล้วนะคะ สามารถติดตามชมรายการ Siam Freestyle
ค่ะทุกวันศุกร์นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิว พี่เรือง เอื้อย ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ